1 2 3 4 5 เจ้าพ่อน้ำปานะนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัตนะครับ คงจะมาเตรียมน้ำปานะมาถวายนะครับ นี่นะครับ หรือจะมาระบายสีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ฮะ อิหยัง เอา นะครับ ต้องมาไลฟ์สดก่อนเด้อนะครับ เจ้าพ่อน้ำปานะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้น้ำปานะจะมาหรือเปล่านะครับ เด้อ ว่าจะขึ้นไปด้านบนแต่มันท้อนะครับ เดินมาเมื่อไหร่ก็ท้อนะครับ อาจารย์ ให้เพิ่นดึงเสื้อขึ้นไปโลดบ่เหรอ นี่นะครับ พระอาจารย์ท่านนะครับ กำลังระบายสีนะครับ โอ้ย บางทีเพิ่นเหยียบแหน่ล่ะเนาะ มันบ่เป็นตาไปยืนนำไห้ได้ยังนี่นะครับ ดูที่อาจารย์ท่านเหยียบนะครับ นี่นะครับ ฐานที่มั่นนะครับ โอ้ย จะเป็นเฮ็ดบ่เนาะ 1 2 3 4 5 ปีนขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ดูพระอาจารย์ท่านนะครับ ไม่รู้ทำดอกหรือทำใบกันแน่นะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้บอกดอกหรือใบกันแน่นะครับ ต้นหลิว ต้น มันบ่แม่นต้นซำสาบ่ครับ
ต้นซำสา
ต้นหยังหั่นน่ะ นี่นะครับ กำลัง กับผมอาตมาภาพก็ยังเฟื่องฟ้าบ่เหรอ บ่แม่นติ ต้นไม้บนสวรรค์นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะเรียกชื่อยากนะครับ เด้อนะครับ มีช่างอยู่ด้านบนอีกนะครับ แต่ว่า เฮ้ย นะครับ กำลังของผู้จะไปถ่ายรูปนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ อันนี้ดอกเดแลนี่มันหยังครับนี่ครับนี่ นี่แหละเนี่ย โอ้ งามเนาะครับเนาะ มันสลับสีกันมันงามเนาะ เอา มันงามเด้ครับ มันมีสีตัดกันนะ เลยทำให้เด่นเลยนะครับ นี่จะบอก ดอกซากุระบ่ จังว่าเนาะ แล้วแต่ผู้จะคิดเนาะ ดูผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ
แต่ขนาดช่างผู้เพิ่นเฮ็ดก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นดอกหยัง
นะครับ เป็นความตั้งอกตั้งใจของช่างนะครับ รังสรรค์งานออกมาด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆ นะครับ เพื่อฝากไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอันใดนะครับ
อะหยัง กาแฟบ่ กาแฟบ่
นะครับ
มันหลายแก้วแล้วมื้อนี้
นะครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่ากาแฟมีหลายแก้ว หลายมือมันสั่นนะครับ มือมันสั่นนะครับ แต่ผู้ไลฟ์สดนี่ยังไม่ได้สั่นเด้อนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ นี่ ดูนกยูงของพระอาจารย์ท่านนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ดูมาหลายตัวแล้วนะครับ มันจะไม่สีแบบนี้นะครับ นกยูงนะครับ สีม่วงๆ สีแดงๆ นะครับ นกยูงนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวเล็กสุดนะครับ ลูกมันนะครับ นี่ เอ้า ลูกคือมีหงอนจังซี่
ฮะ
เด้อนะครับ คงจะใช้เวลานานนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ยังไม่
คนนะหม้อเขาบอก แล้วบอกว่า
อิหยัง
สองตัวนี่ผสมพันธุ์กันออกมาเป็นอันนี้แมงกะเบี้ยนี่
นี่บ่
แมงกะเบี้ยพันธุ์อันนั้นเพิ่น
เอา
นะหม้อ
นะครับ แล้วแต่ใครจะจินตนาการนะครับ ผู้ใดใครก็ตามยังไม่เจองานจิตรกรรมนะครับ ไปเจอที่อื่นมันจะมีแค่คนเดียวทำนะครับ มันก็จะเป็นแนวเดียวนะครับ แต่ว่าที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หลายช่างหลายความคิดหลายลีลานะครับ หลายลวดลายนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ เวลารังสรรค์งานออกมานะครับ มันก็เลยวิจิตรพิสดารนะครับ ยังบรรยายไม่ได้อยู่นะครับ ว่าจะเป็นต้นอะไรกันแน่นะครับ เด้อนะครับ เอาขอย้ายเปลี่ยนมุมขึ้นไปด้านบนนะครับ ต้องเสีย 500 บาทนะครับ ค่าขึ้นมาข้างบนนะครับ มหาเล็กนะครับเนี่ยนะครับ ช่างใหญ่นะครับ มาดูงานเองเลยนะครับ นี่นะครับ ผู้วางโครงสร้างนะครับ ออกแบบถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ ช่วยให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สร้างงานอันวิจิตรพิสดารนะครับ โดยเฉพาะหอแก้วนี้นะครับ เป็นฝีมือของคุณโยมนี่นะครับ ออกแบบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าฝีมืองานทำนี่ครูบาอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ เด้อนะครับ สิขึ้นมาเบิ่งได้บ่ล่ะนี่ หือ บ่ไหวเนาะ
โอ้ย สิขึ้นแข่งกันบ่
ว้าย ขึ้นแข่งกันบ่ ท้าแล้วนะครับเนี่ย ท้าแล้วนะครับเนี่ย กล้องมีรอยร้าวแล้วนะครับ พูดมากเกินไปนะครับ เด้อนี่นะครับ พระอาจารย์ณรงค์ชัย ฐิตธัมโม พร้อมกับช่างตาลนะครับ ช่างใหญ่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นนกแขกหรือนกเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย
ฮะ ช่างใหญ่คือเอาถือใช่ปะ
เอียงซะ
ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ ลูกประมาณคำนี้ค่ะ
อธิบายให้ฟังแหน่ อันดอกบัวกับพระธาตุพนมนี่แม่นนี่
ต้องให้ลุงลุงอธิบายค่ะ
แม่น
ต้องให้ลุงลุงอธิบายค่ะ
ว่ายังไงเนาะช่างนะครับ ทำไมจึงได้สร้างดอกบัวนะครับ มีพระธาตุพนมอยู่ตรงกลางนะครับ
ให้ผมบรรยายบ่
ให้ลุงลุงบรรยายค่ะ เพราะลุงลุงเป็นคน
บรรยายให้ฟัง
เอา
อย่าเพิ่ง
เสียงมาสิเข้ามาไกล มันอยู่ไกลบ่นั่นเนาะ
ให้ลุงลุงบรรยายค่ะ
เอาเองตัว เอาบรรยายต่อ
เอา เว้าต่อ เว้าต่อครับ มีความหมายจังได๋เนาะ
สร้างแม่นี่บ้านไหนเหรอ สร้างแม่นี่
บ้านนี่แหละค่ะ
หลานโคโทน
หลานพ่อโทนว่าซั่น
หลานโคโทน หลานโคโทน
ฮะ
รู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้จัก
ลูกหลานยายคำสา
หลานโคโทนที่อันเขียนไอ้หน้าบันบ่อชะเน่ง อันศาลาบ่อชะเน่งนี่นะ
วันนี้กระผมอาตมาภาพนี่เลือกวันถูกจริงๆ นะครับ ช่างใหญ่มา
แม่นแหละ
นะครับ นี่นะครับ มหาเล็กนะครับ คนที่ออกแบบนะครับ หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทั้งถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ เด้อนะครับ แต่พระเดชพระคุณหลวงตาก็เปลี่ยนแบบหลายครั้งนะครับ เปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ให้มันเหมาะสมขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ
แก้วเลยกลายเป็นหอหิน
<laughs> นะครับ นี่นะครับ ช่างมหาเล็กช่างใหญ่นะครับ ดังทั่วประเทศนะครับ นี่ฝีมือฝากไว้หลายที่โดยเฉพาะนะครับ พระพุทธรูปนะครับ งานลวดลายต่างๆ นะครับ เด้อนะ ตอนนี้ให้ลูกหลานนะครับ เป็นคนทำนะครับ ทั้งพระนะครับ ทั้งโยมนะครับ ได้ช่างตาลนะครับ นี่มาลงสีนะครับ ระบายสีนะครับ โอ้ ใช้เวลาดนคักได้นี่เนาะ
ค่ะ
นะครับ จนได้เอาไม้มาค้ำไว้นะครับ หรือย่านมันเปื้อนบ่
แม่นค่ะ สะพานรองมือ
นะครับ นี่นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะครับ กว่าจะได้แต่ละลายนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ว่าจะขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่มาถึงแล้วมันเปลี่ยนใจนะครับ มองเห็นความสูงนะครับ <laughs> แต่ว่าโยมนะครับ เก่งเหลือเกินนะครับ มหาเล็กนะครับ พ่อมหาเล็กนะครับ นี่นะครับ สามารถขึ้นมาได้เลยนะครับ ยังท้าท่านอยู่นะครับ เมื่อตะกี้นี้นะครับ แต่หารู้ไหมว่าท่านขึ้นไปตั้งแต่ยอดแล้วนะครับ เด้อนะครับ
ผ่านได้แม่นบ่
ใส่พระอาจารย์ณรงค์ชัยเห็นหม่องใดบาดนี้ เขาเอิ้นหยังครับหม่องนี้ครับนี่
แต่ไล่หัวเสาครับ
ลายหัวเสานี่บ่เป็นกีบ แม่นกีบบัวอยู่บ่เอิ้น
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
แดงๆ นี่บ่ครับ
บัวหัวเสา
บัวหัวเสาเนาะนี่เนาะ นะครับ เดี๋ยวขยับไปจักหน่อยก็ได้เห็นชัดกว่านี้เนาะ นี่นะครับ ดูความสูงข้างล่างกับข้างบนนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ เด้อ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ทำงานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจริยบูชานะครับ เทิดทูนถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ มาสร้างบารมีที่นี่นะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่นะครับ แล้วก็นำพาหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาร์ หลวงปู่ฝั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเผยแผ่ที่นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยตั้งอกตั้งใจนะครับ จะสร้างสถานที่ปลูกสร้างไว้นะครับ เป็นอนุสรณ์นะครับ ยังมี
ย่านตัว ยืนยัน
แม่นหลวงปู่อยู่บ่ครับนะครับ นี่นะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ สูงขึ้นไปอีกนะครับ โอ้ย ผมอยากมีโดรนเด้อเนาะสิครับ ครับ ไปอ้อมโลดนะ นี่นะครับนี่
ทาสีครับ
โอ้ย เสียดายกล้องบ่ได้ กล้องฟิล์มบ่ กล้องเงินถ่ายรูปธรรมดาบ่ได้เอามานำแหม
แม่นหยังล่ะนั่น คุดสมดนั่น
พญาครุฑ เอ้า บ่แม่นเจ้าของออกแบบเองบ่ยะเนี่ย
ออกแบบอยู่ แต่ว่ามันเดี๋ยวเบิ่งแล้วมัน
บ่คือจังซี่เตียง
โนที่แก้ว
นะครับ ช่างใหญ่มาท้วงแล้วนะครับ หลวงปู่เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
เฮ็ดคู่แนวครับ
เฮ็ดคู่แนวเตียง ผมไปบ่ฮอดครับ ส่งแต่กล้องนี่แหละไปถ่าย เป็นลัง
เออ แบกหนักจน
นี่นะครับ นะครับ โอ้ มุมมันเล็กเหลือเกินนะครับ
เขาก็ว่าคุดอยู่ดอก
เขาก็ว่าคุดอยู่ดอกเตียง คุดเนาะ นะครับ เด้อนะครับ มันสูงนะครับ
ลงมาแต่เพชรบูรณ์พุ้นเด้
เฮ็ดงานหยังอยู่พุ่น
ไปเฮ็ดพระนาคปก
เฮ็ดพระนาคปกอยู่เพชรบูรณ์
ครับ
ไปดนละบ่นี่ไปเฮ็ดอยู่หั่น
สกลกับบ่ทันแล้วแล้ว
สกลก็บ่ได้แล้ว
บักปิง
โอ้
ก็ไปอยู่นำกันแหละก็ให้มันไปซอยจังแล้ว
หลายที่ที่ดูแลงานอยู่นี่
ครับ
3-4 ที่พุ่นบ่
ผู้ใหญ่ผมนะ
ผู้ไผ
ลูกชายบ่
ลูกชายหลา
ลูกชายหลานเนาะ
ลูกชายหลาแม่อยู่หัวตะพาน
บักลาลูกคก
นะครับ จะบอกว่ามีหลายเมียก็ได้นะครับ <laughs>
ได้
คนรูปหล่อหน้าตาดีนะครับเป็นธรรมดานะครับ
เมียแค่นั้นแหละ
โอ้ยได้เคียงจะพอ
เมือดครับทางปูครับถ่ายกล้องไปบ่เห็นหยังเลยครับ
โอ้ยจำดอกกันได้ผม
โอ้ย มันเกียงน้อย เอาเกียงเฮาเนี่ยตัดแล้วก็แต่งเอาได้สองเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เด้อนะครับ
เกียงใหญ่
วันนี้ไม่รู้ว่าความอุตสาหะประการใดนะครับ
ให้มันได้หลาย
ดลบันดาลให้ขึ้นมาด้านบนนะครับ ปกติก็อยู่แต่ด้านล่างนะครับไม่กล้าขึ้นมานะครับถ่ายเฉพาะห้องน้ำนะครับ แต่ลายนี้ก็มองเห็นอยู่นะครับแต่มัน หวั่นใจนะครับไม่กล้าขึ้นมานะครับ เด้อนะครับสงสัยเห็นพระอาจารย์ นะครับมหาวงเดือนนะครับยืนบนไม้ไผ่ลำเดียวนะครับ
ตั้ม
เดี๋ยวก็ตื่นเต้น
บาดนี้บรรยากาศให้มัน
นะครับก็เลยอยากจะมาถ่ายนะครับ
ล่มกว่านี้เด้อ
เอ้า ยังมีผู้อยู่สูงกว่านี้อีกบ่ครับนี่
มันหงายหลังโพด
เด้อนะครับนี่
ให้มัน
ติดบัวหัวเสานะครับ
ให้ตัวนี้ชนตัวนี้
สีใส่สีทองอยู่บ่นี่เหรอ
บ่ให้ล่มอีกให้ล่มไว้ทั้งพี่นะบ่ให้หงาย ให้ก้มกว่านี้แมนให้ก้มกว่านี้ ให้ก้ม เออมันนี่มันหงาย
เดี๋ยวขออนุญาตไปทางหลวงปู่ก่อนนะครับจะได้ชัดเจนกว่านี้นะ1 2 3 4 5นะครับมุดมาชนกับ ตรงแหลมๆนี้นะครับไม่รู้แตกกี่เข็มแล้วนะครับเนี่ย นะครับมาถ่ายหลวงปู่นะครับกำลังทาสีโอ้ย นะครับ อัน บ่มีสายอันนี้บ่ครับยังก็อัน สายแบบรัดป้องกัน
ไม่มี safety ครับ
safety บ่มีเนาะ
สตันแมนครับ
เด้อนะครับ อันตรายนะครับขนาดกับผมอาตมาภาพมานี่ยังโดน แหลมๆนี้อยู่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ
แต่ว่าผมขึ้นมาไม่เคยชนนะครับ
โอ้ย สงสัยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับก็เลยไม่ชนนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับหลวงปู่กำลังทาสีนะครับเป็นสีทองนะครับบริเวณ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ ทับหลังบ่ครับ ทับหลังกระเบื้องนะครับ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ดูไม่ชีอยู่ข้างล่างนั่นเท่ามดนี่นะครับเนี่ย นะครับ มีช่างรูปหล่อคนหนึ่งนะครับเนี่ยช่างเกี้ยมนะครับเนี่ย โอ้ยบังไม่ไพ่จ้อยบ่เห็นดอกเด้อ <laughs> นี่นะครับเนี่ย โอ้ยมันสูงนะครับนี่นะครับเมื่อกี้นะครับเงยหัวขึ้นมาก็โดนตรงเหลี่ยมนี่เลยนะครับนี่ โอ้ยสงสัยแอนตังซินต้องแจกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย แจกอีหลีเด้ ตาสิ้นนี่แหม ออกเลือดออกเลยแหม ห้ามถ่ายมาทางนี้เด้อ <laughs> ห้ามถ่ายมาด้านล่างเด้อ นี่นะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโค พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ทำงานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ วันนี้กับผมอาตมาภาพลงทุนมากที่สุดนะครับ ขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ ปกติก็ไม่กล้ามานะครับ วนรอบรอบไปรอบมาแล้วก็ลงนะครับ เด้อนะครับ มีช่างใจนะครับ มหาเล็กนะครับ ช่างที่ทำงานนะครับ ถวายพระเดชพระคุณหลวงตาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ เริ่มก่อสร้างวัดบ้านเก่าบ่อมานะครับ โอ้ ปูเองเลยบ่ครับนี่ครับ
บ่ครับ ม้วนกับปู
กระเบื้องนี่ไหม หลังคานี่ไหม
ช่างเพิ่นปูแน่
อัน
ช่างปูนำพระปู
ย่ำ บ่แม่นปูยากปะโถบ่ครับนี่
กะบ่ยากครับ
นอนเลยแม่นบ่นี่
ครับ กะวางใส่ปูนทำ
โอ้ยนะครับ ดูที่เหยียบของปู่นะครับ ไม่ได้มีแผ่นแป้นแผ่นรองอะไร ไม้กระดานรองเลยนะครับ เหยียบแบบนี้นะครับเนี่ย
มันใช้เวลาบ่โดนครับ
หือ
ใช้เวลา
จักชั่วโมงเลยแต่ท่ามานี่
เต็มที่ครับ
ท่ามาแต่งทั้งคุณบ่ครับนี่
ครับ
ค่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ เตียง
ครับ
เด้อนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำงานถวาย
งาน
บวรพุทธศาสนานะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับ แต่ว่าอยู่ในที่เสี่ยงภัยเหลือเกินนะครับ ถ่ายไปด้านล่างก็ไปเจอพระอาจารย์นพอนันต์นะครับ กำลังร่อนทรายอยู่นะครับ เด้อ แต่ว่าสูงเหลือเกินนะครับ เบิดจักป๋องแล้วครับสีนี้
โอ้ มันหลายป๋องแล้วเด้ครับ
โอ้ย
บ่ได้บัตรเนี่ย
เอา ขออนุญาตเด้อบัดเด้อ ผมก็สิไปแล้วละ ขอบคุณพระอาจารย์มากๆ เด้อนะครับ โอ้ มื้อนี้ได้ยาวที่สุดนะครับ 14 นาที